ไทดัสอะไม่กล้าไปเจอชิวๆเพราะว่าไม่มั่นใจในเดทของตัวเองอะเธอ
แล้วจูบหรือเปล่าเนี่ย จูบแล้ว สวัสดีค่ะ แจ็คกี้นั่นมันไทดัส
ใช่
เอ้าแล้วมาที่นี่ทำไมอะ ท่าเรือท่าเรือรอรัก
ถ้าเดี๋ยว
ตามไปตามไป
นี่นี่ ตามไปสิไปทางไหนอะ
เฮ้ยเธอ เรามาอยู่ที่ท่าเรือนี้ทำไมอ่ะ
ใช่
เขารอใครหรือเปล่าวะ
ดูสิ
ดูดิ
ท่าทางแบบเหมือนตั้งคาตั้งคอยรอรักอะไรอยู่เลยอะ
นั่นน่ะสิ
ไปถามไหมโอเค เออ
นี่ไทดัสมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
นี่ เป็นอะไรลูก ใช่เอ้าไปไหนอะ
เอาไม่บอกเราด้วยอ่ะเธอวิ่งหนีอ่ะ ตายละ
นั่นน่ะสิ
แล้วมาอยู่ทำไมที่นี่อ่ะฉันว่านะมันจะต้องมีอะไรแปลกๆตามมันตามมันตามมัน
ก็ไม่รู้ ก็ต้องไปตามไปสิ
เราจะต้องรู้ให้ได้ว่าไทดัสอะมีท่าทีแปลกๆแบบนี้อ่ะมันเพราะอะไร แม่ ทุกคนทุกคนเห็นไทดัสหรือเปล่าวะตามหาทั่วนี้แล้ววะตรงไหนอะทำไมมันปวด
ใช่
เฮ้ยแจ็คกี้
ฮะ
นั่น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  เธอดูตรงนั้นสิ นั่นมันไทดัสนี่
เฮ้ย ไปสิ
เฮ้ยไปอยู่สวนกระบองเพชรป่ะ นี่ไทดัสเดี๋ยวก่อนอะไรอะเอ้าให้แม่ดูอะไรอะ อะไรเหรอ อ๋อ อ๋อ นี่ไงแคคตัสหรือเราเรียกว่ากระบองเพชรเธอยูไม่เคยเห็นเหรอนี่
อะไรนะ
ขอถามหน่อยยูมาที่นี่อ่ะคนเดียวเหรอ
นี่ไทดัสมีอะไรก็บอกป้ากับแม่สิลูก
นั่นน่ะสิเธอแต่ที่เนี่ยมันร้อนมากเลยนะไทดัสเราอ่ะออกไปก่อนไหมไปไหม
ไปไปไป
ไปโอเคงั้นอ่ะไปก็ไปแต่ว่ายูอ่ะต้องบอกแม่ก่อนนะว่ายูมาที่นี่ทำไมอ่ะ
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
ฮะรอชิวชิวเหรอ
ไม่
โธ่ลูกฉันมารอชิวชิวเอ้าแล้วชิวชิวไปไหนอ่ะรอทำไมอ่ะลูก
รอทำไมอ่ะ
โอ้
ฮะ อะไรอ่ะเห็นชิวชิวเหรอ
นี่
เออสงสัยด้านนู้นอ่ะ ชิวชิวจะรออยู่ด้านนู้นใช่ไหม
โก
โอเคไปก็ไปงั้นน่ะตามไปก่อนชิวๆหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะโอ๊ยแต่ทำไมต้องมารอชิวๆอ่ะเธอ
อะไรอ่ะ
งง ไม่เห็นมีชิวๆเลยอ่ะไทดัสอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ให้อาหารปลาก่อน
โห
อ่ะ โอ้ยเยอะจัง ดูสิ อู้ดูสิ
นี่ ไทดัส แล้วทำไมถึงไม่ไปเจอชิวๆล่ะลูก
ไหนบอกว่าชิวๆจะมานี่ไงโธ่ ไทดัสอะ ชิวๆผิดนัดเหรอ
ฉันว่าไม่ใช่หรอกมั้งโธ่
นี่
ทำไมอ่ะลูก
หมายความว่าไงอะไทดัส
Mama.
ฮะ
Mama.
หมายความว่าไทดัสอะจะชวนชิวๆไปกินข้าวเหรอ
No,
โอเค
อะอะไรนะ
โน แล้วจะไปนู่นเธอฉันว่าเธอตามมันไปดีกว่าไป เดินไปเลยเธอ
One, two, three,
หรอ
no,
ทำไมล่ะลูก
nine,
ไม่มั่นใจเหรอ
one,
อยากให้ป้าช่วยไหม อืมอืมอืมโอเคโอวัตมา
ไทดัส เอาอาหารให้กระต่ายก่อน อ่ะ อุ้ย อ่ะ
นี่เธอไทดัสอะไม่กล้าไปเจอชิวๆเพราะว่า ไม่มั่นใจในเดทของตัวเองอะเธอเพิ่งบอกกับฉันเมื่อกี้อะ
โอ้ยไทดัส
Mama.
นี่ฉันว่านะมาสวนสนุกแบบเนี้ย ให้อาหารสัตว์อ่ะผู้หญิงเขาไม่ชอบหรอก
แล้วหนูจะให้ป้าทำยังไงอะ
How?
Help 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 ให้ช่วยนะ
โอเค
เราจะทำไงดีอ่ะ
งั้น งั้นอะเธอไปดูก่อนว่าชิวๆออกมาหรือยัง
โอเค
เดี๋ยวฉันน่ะจะสอนไทดัสเองเรื่องเดทอะโอเคนะ
โอเคถ้าจะให้ช่วยเหรองั้นน่ะฉันว่าเธออ่ะน่าจะวิจารณญาณดีกว่าฉันน่ะฉันไปดูชิวๆก่อน
โอ๊ย ก็ฉันเนี่ยสวยแซ่บแรบจริง
โอเคงั้นไป
เจอกันนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราอะไปฝึกวิชากันเนาะไทดัสเนาะโอเค เค นี่ไทดัส เดี๋ยวป้าจะพาหนูมาผ่อนคลายก่อนสิ่งสำคัญอันดับแรกอะเราต้องผ่อนคลาย
Five.
ใช่เราต้องผ่อนคลาย ถูกต้องเย้เก่งมากเลยอุ้ย ดูสิ นี่ เราอะมาให้อาหารนกกระจอกเทศกันดีกว่าอย่างนี้นะลูกนะ อย่างนี้นะ อ๋อ เราไปให้กวางกันดีกว่าลูก ไป กวาง เดี๋ยวเรายืนลูก ระวังมันงับมือนะ อ๋อ อืออ่ะ ไปงั้นเราอะรีแลกซ์เสร็จแล้วเราก็ต้องไปฝึกวิชากันต่อโอเคไหม
Okay.
โอเคไปไปกันเถอะ อุ้ยดูสิ ไทดัส สวยไหม
Five.
P flow
Five.
P flow
Five.
ไม่ใช่ fly อย่าเขย่าลูก
จะมาใจจับนัดไว้เดี๋ยวก็รับไม่มา เดี๋ยวนัดเคยคุยกับสาวอื่นถ้าจะหนูเจอจริงแน่อยู่ไหนเนี่ย ไปหาทักหน่อยดีกว่า ทำไมไม่รับสายนะ แบบนี้ไม่ได้การนะถ้าเดินนะแต่งอนกี่ปีเลย
โอเค ไทดัส ป้าว่าเราอ่ะต้องมาฝึกกันแล้วนะ
วันที่
โอเคป้าจะมาสอนวิธีการที่เดทน่ะของเราจะไม่น่าเบื่อเนี่ยคือเราจะต้องแสดงความเป็นสุภาพบุรุษของเราออกมาแล้วก็ และที่สำคัญนะ เรา จะต้องจูจุบให้เป็น พูดละเขิน นี่ป้าจะสอนวิธีการ จูจุบแบบน่ารักมากๆเลยดูนะ นี่นี่ให้นะดูนะเราจะต้องทำแบบนี้ อย่างนี้นะ เข้าไปแล้วก็แบบ หอมแก้มอย่างนี้ลองสิ ลองสิอ่ะจุ โอ๊ย เก่งมากหนูพร้อมหรือยังพร้อมไหม
หก
โอ๊ยโอเคงั้นน่ะก็ลุยเลยลูกโอ๊ย ไปเลยลูกไปเลยมั่นใจหรือยัง
ยู
เนอะโอเคป้าว่าหนูอะมั่นใจเต็มที่แล้วล่ะงั้นน่ะไปกันเลย
หรือว่าชิวๆอ่ะมันจะนัดเจอผู้ชายคนอื่นแต่ก็แต่งตัวสวยมากเลยนะวันนี้ใส่สีชมพู อ้าว นั่นมันชิวๆนี่ ยืนรอใครอ่ะตรงศาลา เฮ้ย ไปไปไป
สวยไปที่ยังเนี่ยพูดจาก็สวยนะขึ้นสไตล์ใจใจ ใจที่สุดก็ใจจ้ะ
เฮ้ย ก็ไทดัสนะ นานาตามชิวๆไปเลย ไปไป เฮ้ย ก็ยังชั่วหน่อยที่ชิวๆแต่งตัวน่ารักแบบเนี้ยแล้วมาหาไทดัสก็ว่าล่ะวันนี้ไทดัสอะทำท่าทางเขินๆนี่คนเป็นแม่ก็ต้องภูมิใจอยู่แล้วใช่ไหมนี่ทุกคนอะเชียร์ชิวๆกับไทดัสใช่ไหม หรือว่าชิวๆกับใบบัวอุ้ยหรือว่าใบบัวกับไทดัสทิ้งคอมเมนต์บอกชิคกี้พายด้วยนะตอนนี้เราอะต้องไปร่วมมือร่วมใจกับแจ็คกี้ว่าเขาอะสอนไทดัสเรื่องเดทอะไปถึงไหนละไปค่ะ แจ็คกี้ น่ะ
อยู่ในนั้นน่ะ
มันเข้าไปแล้ว
ใช่
เฮ้ยเธอเราจะต้องแอบดูเฮ้ยไป
ไปสิ
เร็วเร็วเร็ว เธอแล้วไทดัสอ่ะมันฝึกจุบหรือยังอ่ะจุบเป็นหรือเปล่า
เป็นอยู่นะเมื่อกี้ฉันสอนน่ะอย่างดีเลย
โอเค งั้นน่ะ ฉันน่ะเข้าไปดีกว่าเฮ้ยมันเข้าไปเล่นข้างในเธอ
เดี๋ยวเรามานั่งเล่นตรงนี้กัน
แจ็คกี้ฉันมองไม่ค่อยชัดเลยอ่ะงั้นอ่ะวิ่งไปทางโน้นไป
ฮะ ทางไหนอะ
ทางนี้
แต่แล้วทำไมมาเร็วนะจ๊ะเรารอตั้งนานแล้วนะ แต่จ้า
เฮ้ยมันเล่นด้วยกันด้วยอ่ะ
นี่ทำสักทีสิลูก
อะไรก็ทำอะไร
ชอบสอนจุ๊บไงแม่ไทดัสจุ๊บชิวๆเพราะว่าไทดัส
ก็มันจะมันจะจุบเลยเหรอใช่เหมือนพวกมันจะย้ายโต๊ะออกมาข้างนอกเราหลบไปก่อนหลบไปก่อน เธอเธอเธอมันกินขนมด้วยกันเธอมันย้ายโต๊ะมาข้างนอกอะตลกมากเลยเนาะเธอ
ตาชอบไหม น้องนั้นมาที่นี่ไม่ได้หรือเปล่า อร่อยได้ไหมจ๊ะจ๊ะ เราก็อร่อย
ไทดัสจะจุ๊บไหม ลูกไทดัสลูกไทดัส
โอ๊ย
ไอ้
ไม่จูบอ่ะหนีไปแล้วเนี่ยเฮ้ย
นั่นน่ะสิ
เธอข้างใน
ข้างในเราอะ
เราแอบไปไหน
เข้าไปเล่นข้างในแล้วทำไมไม่จุ๊บ โอ้ no จุบหรือเปล่า ก็เล่นด้วยกันอยู่นะ
ดูสิ
มันจะจุบหรือเปล่าวะเธอ
ตากัน
นั่นน่ะดิ
เหมือน เหมือนจะแบบว่าเข้าไปใกล้กันด้วยนะ
ใช่ เฮ้ยไม่จุบอ่ะ
โอ้
นั่นน่ะดิทำไงอะ
นี่ทำไมไทดัสอะฝึกมาตั้งนานขนาดนั้นน่ะหรือว่านางจะเป็นแค่สิงสนามซ้อมอะ
ไม่รู้สิเธอ มันก็อาจจะไม่กล้าป่ะ
ฉันว่านะ
เด็ดเด็ดแบบเนี้ยหมูจู่โจมทีเดียวอ่ะมันก็ไม่โอเคป่ะ เฮ้ยงั้นอ่ะ
โอเค
ฉันว่านะ
ตามต่อดีกว่า เดี๋ยวเราหลบไปก่อนถ้านางออกมา เดี๋ยวมันจะ มันจะไม่ได้นะดูดิ
ไปเราไปกันเถอะ
ใจใจเราอยากอยู่ที่ เราให้บางนะ นี่ใจจ้านี่คือจับเราอะเรื่องอะไรเหรอ ใจจ้าเรารอนานแล้วนะ มีอะไรก็บอกมาสิ
โอ้ยมีกินป๊อกกี้ด้วยกันไว้จูบหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย จูบแล้ว เฮ้ยไทดัสหายไปแล้วเข้าไปถามชิวๆดีกว่าว่าไทดัสจูบมันหรือเปล่า
ไปสิ
นี่ ชิวๆเอ้าหนูว่าอยู่นี่เองเหรอ
ใช่
เออเมื่อกี้ไทดัสจูบหนูใช่ไหมบอกแม่มาเลยนะ
ไม่ได้กะหนูแค่กินน้ำเฉยๆ
ไม่จูบจริงเหรอ
เออ
หมายความว่าไงอะ
หมายความว่าไงอะ
จูบหรือไม่จูบอะเอ้าแล้วลูกฉันจูบผู้หญิงหรือเปล่า
จูบหรือไม่จูบทุกคน บอกพวกเราด้วยนะคะ